เราทำให้ฉัน นั้นมีความสุข เราทำให้ทุกข์ของฉันหายไป เราทำให้ฉัน สุขสันต์ชื่นใจ ฉันจึงดื่มไป เพื่อให้มันเมา เมาแล้วลืมได้ สบายทุกอย่าง เจ็บปวดอ้างว้างทุกอย่าง บรรเทา เมาแล้วคงคลายหายความทุกข์เศร้า
หัวหน้าแล้วจ้า
วันนี้ปวดร้าวพึ่งเจ้า สุรา ดื่มให้เขาในวันสุขสันต์ ดื่มให้ฉันในวันโศกา ฉลอง ความเศร้า วันเข้าวิวาห์ ฉลองให้ข้าวันที่ปลาชัย ฉลองความเศร้า ด้วยเหล้า พาเบีย แก้วหนึ่งเพื่อเสีย คนที่มีชาย แก้วสองเพื่อน้องคนที่หลายใจ แก้วสามปราชัย ของตัวฉัน เอง
เราจะขอออกตัวก่อนนะครับสำหรับในรอบค่ำคืนวันนี้นะครับนะเพราะว่าเมื่อช่วงหัวค่ำนะครับ
ขอบคุณครับ
ฝนฟ้าตกลงมากันชุดใหญ่เลยนะครับ
ครับผม
ตอนนี้กระแสไฟเราก็เปิดกันได้ไม่เต็มที่นะครับ เพราะว่าลองเปิดกันไปแล้วครั้งหนึ่งครับ ไฟช็อตกันไปแล้ว ระเบิดกันไปแล้วหนึ่งดวงไฟนะครับเราก็ใช้ได้เท่าที่ควรอาจไม่สวยครับกราบขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับ
ดื่มให้เขาในวันสุขสันต์
ขอบคุณครับทีมงานเฉลาฟอโต้
ดื่มให้ฉัน ในวันโศ กา ฉลองให้เจ้า วันเข้าวิวา ฉลองให้ข้าวันที่ปลาชัย ฉลองความเศร้า ด้วยเหล้า พาเบีย เอ๊ะทำไมเดินหน้าสองเดินหลังสามอะเนี่ย แก้วหนึ่ง เพื่อเสีย คนที่มีชาย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แม่พอได้รางวัลเขามันเดินหน้าอย่างเดียวเลยเฮ้ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่ครับ ฉลอง ความเศร้า ด้วยเหล้าพาเบีย แก้วหนึ่งเพื่อเสีย เอ๊ะขับน้องไนท์ไม่มีมาบ้างเหรอเนี่ย แก้วหนึ่งเพื่อเสีย คนที่มีชาย แก้วสองเพื่อน้อง คนที่หลายใจ แก้วสาม ประชัย ของตัวฉัน เอง